21 มีนาคม 2565 ม33 ม39 ม40 สำคัญวันเงินเข้ารอบถัดไป คนละครึ่งเฟส 4 ติดตามได้เงินเพิ่ม 1,200 บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐติดตามเพิ่มเงิน บัตรประชาชนติดตามเพิ่มเงิน ในวันนี้ครับวันที่ 21 มีนาคม 65 นะฮะก็เป็นต้น ในสัปดาห์นี้นะฮะซึ่งในต้นสัปดาห์นี้สิ่งที่ต้องติดตามกันในสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีหลายเรื่องในเรื่องแรกเลยสำหรับม33 39 40 นะครับเรื่องสำคัญ คือในการโอนเงินนะการโอนเงินเนี่ยจะมีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับในทุกสัปดาห์ของม33 39 40 จนถึงสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนมีนานี้นั่นเองนะฮะ ดังนั้นให้คุณติดตามนะครับอย่างด่วนเลยว่าวันติดตามรอบถัดไป สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณทำนะครับแบบไวๆเลยคือการตรวจสอบสิทธิ์ ถ้าแนะนำตรวจสอบสิทธิ์ทุกวันได้ยิ่งดีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่สะดวกการตรวจสอบสิทธิ์ทุกวันนะฮะติดตามผมมาไว้ได้นะครับผมจะมีคลิปล่าสุดเพื่ออธิบายบอกคุณว่าวันไหนจะมีโอกาสที่จะมีเงินเข้านะครับก็สันนิษฐานนะฮะจากวันที่มีการโอนเงินตามปกติผมก็จะทำ รายละเอียดเพิ่มเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับดังนั้น ตอนนี้ก็อยากจะให้คุณ ลองเช็คนะฮะการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้เรียบร้อยเพื่อเตรียมพร้อมรับเงินนะครับส่วนวันรอบถัดไปเนี่ยเดี๋ยวดูหลังวิดีโอนี้ได้เลยจะมีวันต่อไปอีกนะครับ แล้วก็คนละครึ่งในเฟสที่4นะครับให้คุณติดตามนะตอนนี้เราติดตามกันได้รับเงินเพิ่ม 1,200 บาทนะฮะ รายละเอียดเนี่ยจะชัดเจนมากขึ้นในการประชุมครม.ในสัปดาห์นี้แน่นอนนะคาดว่าถ้าวันประชุมครม.ไม่เลื่อนนะครับก็จะเป็นวันอังคารวันอังคารก็จะรู้เรื่องนี้ว่าจะให้เงินเพิ่ม 1,200 บาทในเฟส 4 ไหมหรือว่าจะให้เป็นเฟส 5 และเฟส 5 จะมีเมื่อไหร่ แบบไหนยังไงนะครับอันนี้เนี่ยเป็นรายละเอียดที่ต้องติดตามกันต่อจากตรงนี้นะฮะต่อมานะครับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับบัตรประชาชนเนี่ยคือกลุ่มโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะฮะ ให้ติดตามการเพิ่มเงินเหมือนกันนะครับในช่วงนี้จะมีการให้ลุ้นว่าจะเพิ่มเงิน จากเดิม200นะครับอาจจะเพิ่มเป็น500หรือให้เพิ่มอีก200ก็เป็นไปได้นะฮะตรงนี้เนี่ยรายละเอียดติดตามกันต่อนะครับในเรื่องของโครงการเพิ่มกำลังซื้อของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ หรือว่าบัตรประชาชนกลุ่มชนะกลุ่มเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนนะฮะ โครงการเหล่านี้เป็นโครงการที่จะมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนนะครับรวมถึงมาตรการที่จะมาอีกในอนาคตนะครับอันใกล้นี้จะมีมาตรการใหม่เป็นอะไรนั้นติดตามกันต่อในสัปดาห์นี้นะครับวันนี้ก็มาบอก สิ่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะฮะในต้นสัปดาห์แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นมีเพิ่มขึ้นเดี๋ยวผมจะอัปเดตเพิ่มให้ตลอดครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ